พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ขณะนี้ภัยไซเบอร์เนี่ยมันเข้ามาสู่ประชาชนทุกระดับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนักศึกษากลุ่มคนทำงานแม้กระทั่งกลุ่มคนเกษียณอายุราชการซึ่งกลุ่มคนเกษียณอายุราชการเนี่ยเขาเก็บเงินมาทั้งชีวิตภายในช่วงเวลาแค่นาทีเดียวนะครับนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากจากสถิติตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2565 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2566 ขณะนี้เรามีการรับแจ้งความออนไลน์ไว้ทั้งหมดประมาณ 360,000 คดีนี่ที่เป็นคดีเสียหายเล็กๆน้อยๆแล้วไม่ได้มาแจ้งความกับเรามหาศาลความเสียหายประมาณ 49,000 ล้านบาทซึ่งเยอะมากที่มาแจ้งความเป็นที่มาแจ้งความที่ไม่แจ้งความอีกมหาศาลฝากไว้3ส่วนแรกคือไม่เชื่อก่อน2ไม่รีบ3ไม่โอนไม่เชื่อคือว่าพอเกิด SMS มานะครับคนทักเฟซมาหรือคนโทรมาที่เราไม่รู้จักหรืออ้างว่าเป็นเจ้าที่ประกอบเจ้าหน้าที่ที่ดินอะไรต่างๆอย่าเพิ่งเชื่อที่สองคือไม่รีบมิจฉาชีพจะบอกเลยว่าเฮ้ยต้องไปทำอย่างนี้นะคุณต้องรีบโอนเงินมานะเราเงินคุณไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดคุณต้องรีบคุณต้องโอนมาอันนี้คือรีบนะครับต้องไม่รีบแต่ที่สามคือต้องไม่โอนอยู่ๆเราจะไปโอนเงินให้คนที่ไม่รู้จักเลยเนี่ยท่านต้องคิดให้ดี
ทาง AIS สิ่งที่เราทำมาตลอดเลยก็คือว่าการสร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนที่ AIS เนี่ยเราจะมี2ด้านด้านสายของเทคโนโลยี เราจะมีตัวแอปพลิเคชันอะไรหรืออะไรที่จะคอยเตือนผู้คนอีกอันหนึ่งดิจิทัลก็คือองค์ความรู้นั่นเองดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นที่มาที่เรามาคุยกันวันนี้นะคะก็คือว่าสิ่งที่ AIS เราทำมาตลอดก็คือว่าเราเนี่ยเดินหน้าในการสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้คนให้ผู้คนได้ตระหนักรู้เรามีการสร้างเครื่องมือมากมายซึ่งประเด็นหัวข้อที่เรามาวันนี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทาง AIS เนี่ยเราตั้งใจที่จะสร้างความตระหนักรู้ให้กับผู้คนทาง AIS เราได้ลุกขึ้นมาแล้วก็สร้างเครื่องมืออันหนึ่งเนี่ยที่เข้าไปตรวจสุขภาวะทางดิจิทัลเราเรียกเครื่องมือนี้ว่า Thailand Cyber Wellness Index เวลาเขามีการทำสำรวจทำวิจัยทำอะไรต่ออะไรอันนี้เครื่องมือนี้ก็ผ่านกระบวนการที่เราทำงานกับนักวิชาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ออกมาเป็นตัว Index ที่ว่าเมื่อปีที่แล้วเราได้มีการเข้าไปทำการสำรวจคนไทยเนี่ย20,000 กว่าคนเราต้องการที่อยากจะรู้ว่าระดับสุขภาวะของคนไทยเนี่ยอยู่ในระดับไหนสิ่งที่กลุ่มที่เป็น senior citizen พี่ๆที่อายุประมาณ 60 ปีขึ้นไปแล้วหรือเป็นวัยเกษียณพี่ๆเหล่านี้คือกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางระดับองค์ความรู้หรือสุขภาวะของเขาทางด้านเวลาเขาเข้าใช้เครื่องมือทางดิจิทัลทั้งหลายเนี่ยเขาอยู่ในระดับที่จะต้องพัฒนาแต่ค่าดัชนี index เนี่ยเวลามองเนี่ยเรามองที่หนึ่งค่าดัชนี index เนี่ยคือหนึ่งดังนั้นดูระดับสิคะระดับของคนใน gen เนี่ยอยู่ที่ 0.28 ดังนั้นแปลว่าเรามาร่วมกันช่วยสร้างความตระหนักรู้ โดยเฉพาะยิ่ง address ไปกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่ว่า สิ่งที่ AIS เนี่ยเราทำมาตลอดคือว่าเราเดินหน้าให้ความรู้กับผู้คนในหลากหลายรูปแบบ เราผลิตงานเราทำอะไรออกมาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวชิ้นงานที่เราทำบนโซเชียลมีเดียเราทำเป็นแบบทดสอบ เราทำเป็นแบบ fiction เราสร้างบทเรียน บทเรียนก็คืออุ่นใจไซเบอร์ เป็นบทเรียนเพื่อจะให้ผู้คนได้รู้ว่าเวลาเขาเข้าไปอยู่บนโลกไซเบอร์แล้วเนี่ยเขาควรจะต้องเอ๊ะนิดนึงต้องเฉลียวใจนิดนึงหรืออะไรเหมือนกันแล้วก็เขาควรจะต้องแบบหนึ่งในตัวอย่างที่เป็น fiction เราร่วมมือกับทางจอยลดาทำเป็นแบบละครเหมือนเป็นแบบนวนิยายแต่ขึ้นไปอยู่บนโลกออนไลน์ เรามีการทำหนังโฆษณา TVC ซึ่งเป็น Above the Line ของมันเนี่ยเราใช้คำว่ามีความรู้อยู่หรอดังนั้นเนี่ยเราถึงบอกเลยว่าวันนี้ที่เราลุกขึ้นมา เราต้องการที่จะสร้างการตระหนักรู้ให้กับผู้คน เรายังมีการทำงานกับขายหัวเราะทำเป็นหนังสือการ์ตูนขึ้นมา เพราะเรารู้ว่าบทเรียนเข้าโรงเรียนอาจจะไม่เข้าหูเด็กๆ
ครับผม
ดังนั้นรูปแบบจะต้องออกมาเป็นแบบการ์ตูนหรือทำเป็นวิดีโอแอนิเมชันหรือแม้กระทั่งเราทำ co-creating content KOL อันนี้ก็ทำให้เห็นนะคะว่าเป็นภารกิจที่ AIS ทำแล้วเราบอกเลยว่าเราเอาจริงอย่างเราจะไม่หยุดค่ะ เราจะเดินหน้าทำความตระหนักรู้การรับรู้ข้อมูลของผู้คนเนี่ยมันก็แบบเปลี่ยนไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มเปราะบางท่าน enjoy มากกับการเสพข้อมูลในสไตล์แบบจึงเป็นที่มาที่เราลุกขึ้นมา แล้วร่วมมือกับน้องๆจากสาม production house ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะเรามาทำตัวละครคุณธรรม เราเองทำแต่เพียงลำพังมันก็ไม่สนุกมันก็ไม่ใช่จะไปชวนพี่ๆตำรวจไซเบอร์อะไรคือ Impact ทำอย่างไรที่เราจะ turn awareness ของคนดูที่เข้ามาดู turn into action ให้แบบเขามีไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนั่นคือ
ไม่รีบไม่โอน
impact แล้วลองดูซิเหมือนเราเปิดห้องทดลองในแง่ของเรื่องอาชญากรรมหรือสุขภาวะทางดิจิทัลของเขาดีที่
ดี
AIS เราไม่ใช่แค่มาทำแล้วก็เปิดตัวละครคุณธรรม แล้วเป็นแบบถ้าเราเปิดตัวแค่นี้นะสำหรับพี่เอื้องนะมันคือ cosmetic มันไม่ยั่งยืนแต่ถ้าจะ cosmetic เนี่ยเราต้องตามต่อ